สวัสดีค่ะพี่น้องสาวเอสาวอีสานค่ะคลิปนี้เนาะค่ะสาวเอสิพาพี่น้องมาหาอยู่หากินเนาะค่ะเฮ็ดงานเนาะค่ะกำดอกไม้เนาะค่ะใส่บุญข้าวสากเนาะค่ะขายห้าบาทสิบบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บุญข้าวสากอื่นอีกสองมื้อแล้วค่ะ อีกสองมื้อกับบุญข้าวสากเนาะค่ะสาวเอก็ได้กำดอกไม้เนาะค่ะขายกำละห้าบาท เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่ง บรรยากาศในการกำดอกไม้ของสาวเอเลยเนาะค่ะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยค่ะไปเฮ็ดงานค่ะ อุปกรณ์เฮาเนาะค่ะอุปกรณ์เฮาก็มียางเนาะค่ะพี่น้องค่ะเตย เตยน้อยเนาะค่ะแล้วก็ดอกสร้อยทองนะคะ แล้วก็ ดอกดาวเรืองสามดอกเนาะค่ะเสียบใส่ไม้ลูกชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเสียบใส่เข่งไว้เต็มเลยนะคะประมาณห้าร้อยดอกเนาะค่ะพี่น้อง สาวเอนั่งเฮ็ดอยู่หน้าร้านค่ะพี่น้อง มุมนี้ถ่ายจากมุมหน้าร้านนะคะ มาจ้าพี่น้อง กำดอกไม้ขาย อ่า บุญข้าวสากค่ะ กำดอกดาวเรืองขายบุญข้าวสากค่ะบุญเดือนสิบเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางลาวเนาะค่ะ สาวเอเลยกำดอกไม้ขายกำละห้าบาทเนาะค่ะพี่น้อง บ่ทันแล้วง่ายดอกค่ะมื้อนี้กำ กำดอกกำ ดาวเรืองเนาะค่ะอัดถังน้ำแข็งไว้ สำหรับมื้อนี้สาวเอ๋ก็พาพี่น้องกำดอกดาวเรืองเนาะค่ะ เบิ่งเฮ็ดงานเนาะค่ะ เบิ่งสาวเอ๋เฮ็ดงานเนาะค่ะ กำดอกดาวเรืองขายวันพระใหญ่เนาะค่ะ หรือว่าสารทลาวเนาะค่ะ บุญข้าวสากเนาะค่ะ ของลาว กำละห้าบาทค่ะพี่น้อง มีกำห้ากำสิบเนาะค่ะ ดอกน้อยดอกใหญ่ว่ากันไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวเอ๋เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ ดอกใหญ่ก็กำสิบ ดอกน้อยก็กำห้าเนาะค่ะ อัด อัดคลิปพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ สาวเอ๋เฮ็ดงานกำดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่นี่ก็ประมาณห้าร้อยกำเนาะค่ะ ที่เราได้เสียบ เสียบไว้ สาวเอ๋ได้เสียบไม้ไว้เนาะค่ะ ประมาณห้าร้อยกำเนาะค่ะ แล้วก็กำ กำสิบบาทอีกประมาณร้อยกำเนาะค่ะพี่น้อง นั่งกำอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ไปเรื่อยเรื่อยจนค่ำพู้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดงานเนาะค่ะ เฮ็ดทุกอย่าง ว่าแต่ได้เงินสาวเอ๋เฮ็ดซุอย่างเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ออกไปขายเนาะค่ะ เตย เตยน้อยเนาะค่ะ เราซื้อเตยน้อยมาเนาะค่ะ เตยน้อยกับดอก เขาเอิ้นดอกสร้อยทอง หรือว่าใช้ดอกคัตเตอร์ก็ได้ พาชมบรรยากาศเนาะค่ะ เฮ็ดงานกำดอกไม้ขายวันพระ อีกมุมหนึ่งของสาวเอ๋เนาะค่ะ อีกมุมหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้อง ดอกไม้ที่สาวเอ๋กำเนาะค่ะก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเราใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเนาะค่ะ แม่นเหี่ยวมันก็อยู่ในลักษณะนี้คือเก่าเนาะค่ะ ดอกดาวเรืองเนาะค่ะก็ยังสิเป็นแพคือเก่าแบบนี้เนาะค่ะ ถึงแม้มันเหี่ยว ดอกมันก็จะน้อยลงแต่ว่ามันก็สิอยู่ในท่านี้ไป เรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ จนว่ามันดำไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่คือเทคนิคของสาวเอ๋เนาะค่ะ คือให้ ดอกดาวเรืองมันอยู่ทรง อยู่ทรงก็คืออยู่ แบบที่เราซื้อไปเนาะค่ะ แต่ว่า อ่า ขนาดดอกมันก็จะลดลงตามความเหี่ยว ของดอกไม้ กาลเวลาของดอกไม้เนาะค่ะพี่น้อง นี่คือเทคนิคเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะค่ะที่สาวเอ๋ได้เสียบ ไม้ลูกชิ้นเนาะค่ะ ดามดอกดาวเรืองเอาไว้เนาะค่ะ ให้มันอยู่ได้โดนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สาวเอ๋ก็สินั่งเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้อง ประมาณเริ่ม เริ่มงานเนาะค่ะ สาวเอ๋ก็สิเริ่มงานประมาณหกโมงเนาะค่ะ เริ่มกำดอกไม้ แต่ว่าเราเสียบดาวเรืองใส่ไม้ก็คือเสียบตอนแลงเนาะค่ะ เสียบเตรียมไว้ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยไม้เนาะค่ะ ไม้ละสามดอกเนาะค่ะ จ้าพี่น้องหลังจากสาวเอ๋เนาะค่ะกำดอกไม้ประมาณสองถึงสามชั่วโมงเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ อยู่ประมาณร้อยกำเนาะค่ะพี่น้องที่เสร็จอยู่ก็ประมาณสี่ร้อยกำเนาะค่ะเต็มเข่งแล้วเนาะค่ะ สาวเอ๋สิขออนุญาตเอาดอกไม้อยู่ในเข่งไปใส่ถังน้ำแข็งก่อนเนาะค่ะ เราไปเบิ่งวิธีการเก็บดอกไม้ของสาวเอ๋เนาะค่ะ อยู่ในถังน้ำแข็งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราจะค่อยมากำต่ออีกร้อยกำให้มันแล้วเนาะค่ะ ว่าเราไปเอาดอกไม้ใส่ถังน้ำแข็งกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้องเราก็มาเอาดอกไม้ใส่ถังน้ำแข็งเนาะค่ะ อันดับแรกสาวเอ๋ได้ปูพื้นน้ำแข็งเนาะค่ะ น้ำแข็งบดถุงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอาน้ำแข็งบดปูพื้นก่อนแล้วก็เรียง เรียงสามแถวแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เรียงเป็นแถวเป็นแถว เป็นชั้นเป็นชั้นกันขึ้นมาเนาะค่ะ ตัวนี้มันสิเก็บได้สองสามมื้อเนาะค่ะ หลังจากเราเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ทีนี้เราก็เอาน้ำแข็งใส่ตรง ตรงกลางเนาะค่ะ ตรงที่เป็นใบตองเนาะค่ะ ยัดน้ำแข็งลงไปนะคะ คือค่อยค่อยเทเข้าไป ความเย็นมันก็จะกระจายไปเทิงข้างได้เนาะค่ะ แล้วมันก็สิอยู่ได้โดนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วทางข้างขอบ ขอบถังน้ำแข็ง สาวเอ๋ก็สิใส่น้ำแข็งค่อยค่อยเทลงไปเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเราเอาดอกไม้อยู่ในเข่งเนาะค่ะ ไปใส่ถังน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สาวเอ๋ก็สิมากำดอกไม้ที่เหลือเนาะค่ะร้อยกำที่เหลืออยู่ในเข่งเนาะค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปในมื้อนี้เนาะค่ะ ก็สาวเอ๋พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ หาอยู่หากินเนาะค่ะ ทำมาหากินเนาะค่ะ อีกมุมหนึ่งของสาวเอ๋เนาะค่ะ พี่น้องคะ หลังจากเราเอาดอกไม้ใส่ถังน้ำแข็งเสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็สิมาเฮ็ดอีกร้อยกำเนาะค่ะ ให้เรียบร้อยเนาะค่ะ สำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ติดตามช่องสาวเอ๋สาวอีสานนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สาวเอ๋สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ บรรยากาศในการกำดอกไม้เตรียมของขายสารทเดือนสิบหรือว่าบุญข้าวสากเนาะค่ะ พี่น้องนำบ้านเราเนาะค่ะ กะ <coughs> บรรยากาศก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ สาวเอ๋เร่งงานเนาะค่ะ ประมาณห้าร้อยกรัมเนาะค่ะ พี่น้อง สาวเอ๋เฮ็ด ไว้นะคะ ตอนนี้เสร็จเราเอาไปใส่ถังน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วประมาณสี่ร้อยกรัมเนาะค่ะ อันนี้เหลืออีกร้อยกรัม สาวเอก็สิขออนุญาต กำดอกไม้ อีกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเราช้าบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเราช้าดอกไม้เราก็สิเหี่ยวบ่ทันเวลานะคะ ก็สิเอาคืนบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง สุดท้ายนี้สาวเอบ่มีหยังหลายก็สิขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ